BTC ในเช้าวันนี้นะฮะนะก็ BTC อย่างที่ผมว่านะครับเนาะก็ ผมคาดว่าตอนนี้มันกำลังทำฐานอยู่นะครับนะ ถ้าเราดูจากข้างบนเนี่ยมันจะคือโทรโข่งนะ body weight นะครับนะ ซึ่งยืนเหนือเนี่ย28,000เอา28,600นะ28,600ได้น่าจะบินขึ้นไปนะครับนะในส่วนของ BTC นะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้มันปรับฐานอยู่ข้างบนเนี่ยตอนแรกเราคิดว่ามันจะย่อแบบว่าลงมาข้างล่างนะครับเนาะทำ A B C อะไรเงี้ยครับนะแต่สุดท้ายนี่ ก็อาจจะมีปรับฐานตรงนี้นะครับเนาะก็คือทะลุกลับขึ้นไป sideway อยู่เหนือ EMA 25นะครับนะตอนนี้ในส่วน BTC ก็คือย่อลงมาแค่ถึงแค่ EMA 50นะครับนะ <coughs> ก็ยังอยู่ในกรอบที่ผมให้ไว้ในกลุ่มนะครับเนาะแนวย่อตรงนี้ก็น่าจะมีคนได้ไปนะครับเนาะเนี่ย เพราะว่าผมบอกแนวแรกอยู่ที่26,900นะครับเนาะ26,900เป็นแนวย่อแรกนะครับเนาะก็น่าจะได้กันไปนะคนที่ถืออยู่ตอนนี้ก็ตอนนี้มันปรับแผนอยู่ข้างบนละจะเห็นได้ว่า <coughs> ตรงนี้นะครับจะเป็นรูปทรงคล้ายๆของ diamond นะเนี่ยเราก็อาจจะมีการเลือกทางถ้ามันหลุดตรงนี้อีกทีหนึ่งก็อาจจะเบรกลงนะในส่วน BTC นะครับนะหลุด 27,500เนี่ยอาจจะเบรกลงแต่ถ้า ยืนทะลุ 28,600 ได้ก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นไปนะครับในส่วน BTC เนาะ ตอนนี้ยัง sideway อยู่นะครับ RSI ก็ยังอยู่เหนือแค่50นะ volume ก็ยังสลับแดงเขียวนะครับเนาะก็มีทั้งแรงซื้อแรงขายสู้กันนะแต่สุดท้ายมาปิดเขียวก็แสดงว่า ทำฐานอยู่ข้างบนนี้นะครับในส่วนของ BTC นะ ก็เป็นการดีที่ค่อยๆปรับฐานแล้วก็อาจจะปรับตัวขึ้นเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับใน week เนี่ยมันปิดเขียวมาแท่งแรกนะหลังจากที่มันลงมา แล้วแท่งต่อไปมีโอกาสที่จะเขียวนะถ้าเราดูในอดีตแท่งต่อไปก็จะเขียวนะแต่ต้องดูว่าจะเขียวมากเขียวน้อยแค่ไหนนะแต่ถ้าภาพรวมในตลาดคือสิ่งที่เรารอมา ที่มันมา test หลายๆครั้งอยู่ที่โซน 25,200 นะครับนะซึ่งมันผ่านทะลุมาแล้วไงตอนนี้ ในส่วน BTC เนี่ยที่มัน test ตรงเนี้ยแถว 25,000 25,200 ไม่ผ่านสักทีนะเนี่ย ช่วงตรงนี้นะครับนะ ช่วงตรงนี้ 25,200 ที่มันขึ้นมา test แล้วก็ลง test แล้วก็ลง test แล้วก็ยืนไม่ได้ยืนแป๊บเดียวก็ตกนะครับนะ เนี่ยคือมันผ่านแนวแข็งแกร่งตรงเนี้ยขึ้นไปได้แล้วก็ภาพรวมตอนนี้ก็คือเป็น bullish ครับมีความ bullish เนาะเป็นขาขึ้นเนาะในส่วน BTC นะครับนะ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าเนี่ยเส้น EMA ตอนนี้มันเริ่มเข้าหาเส้นนะครับนะ EMA 100 ถ้ายืนเหนือได้ ก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปนะครับเนาะนี่เป้าต่อไปตรงนี้นะครับนะเป็นโซน resistance นะครับนะ แถวนี้นะครับจะอยู่ในกรอบที่นี่เลยอ่ะ จริงๆก็แถว 40,000 เลยนะ แถวเนี้ย ถ้าเราดูวีกอะถ้ามันยืนเหนือ 100 ได้อะ EMA 100 ได้นะครับนะ มีโอกาสนะ 37,000 38,000 ถึง 40,000 นะฮะนะ ในส่วน BTC เนาะแต่ตรงนี้ยังมีโซน มีโซน30,000ตรงนี้เล็กๆนะครับนะ เอาเป็นว่าตรงนี้ก่อน เป้าตอนนี้30,000แล้วกันเนาะ เป้าใกล้สุดนะครับนะ30,000ถึง32,000 32,000นะ ในโซน BTC นะครับนะ30,000ถึง32,000นะครับนะตอนนี้แนวโน้มในส่วนของ BTC นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดู DXY สักเล็กน้อยนะฮะDXY ตอนนี้มีสัญญาณกลับตัวแล้วนะเกิด hammer ขึ้นละนะ ก็มีสัญญาณกลับตัวขึ้นไปแล้วฮะแล้วก็ อยู่ในกรอบที่ demand zone ด้วยนะก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นมา retest กรอบนี้นะครับนะ กรอบโซน 104.5 ถึง 104.2 104.5 แล้วกันนะ เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีแนวเส้นกดตรงนี้ด้วยถ้าขึ้นไป retest เกิด reject ตรงนี้แล้วก็ไม่ผ่านมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับในส่วนดอลลาร์นะ ตอนนี้นะครับเนาะ pattern ตอนนี้นะครับ ก็มีแนวโน้มสูงที่จะขึ้นไป retest ไม่ผ่านนะ มีสัญญาณนะ4 ชั่วโมงก็มีสัญญาณกลับตัวนะทุกคน1 ชั่วโมงก็ มีการยก low ขึ้นนะมี invert เล็กๆนะ ตรงนี้ มีโอกาสขึ้นมา test เช่นกันนะฮะ ส่วน DXY นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้ BTC ก็อาจจะปรับฐานรอไปก่อนนะครับนะประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาในส่วน XRP นะครับนะตอนนี้ก็ทำฐานยืนเรียบร้อยแล้วนะในภาพ time frame day นะนี่ลงมาเป็นไส้นะ ก็ถือว่าอยู่ในกรอบที่ผมให้ไว้ในกลุ่มนะฮะนะแนวย่อนะ ที่ผมให้ไว้ในกลุ่มคือแนวย่อสุดท้ายคือ 4 0.42 ครับนะก็ปิดเหนือเห็นไหมปิดยืนเหนือ 0.42 เดะเลยนะฮะนะซึ่งตรงนี้เป็นไส้เราไปดูที่ราคาตอนปิดนะครับเนาะก็เป๊ะเลยนะนี่นะครับนะแนวย่อ XRP นะครับนะผมก็ไล่ซื้อตามแนวย่อเลยนะ หลุด 0.4 ก็ค่อย stop loss นะครับสุดท้ายมันไม่หลุดนะก็ดีดตัวกลับขึ้นไปได้นะฮะก็แนวโน้มตอนนี้คือมันเบรกแล้วแหละนะ มันเบรกมาแท่งเขียวใหญ่ๆแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นการขึ้นต่อในเทรนใหญ่นะครับนะในส่วน XRP นะครับ นี่ เราดู week นี้นะ week นี้ก็มีโอกาสที่จะมาปิดเหนือเส้นนี้นะเอา 0.47 แล้วกันนะ มีโอกาสที่จะมายืนเหนือ 0.47 นะฮะ ถ้าปิดเหนือได้ก็ไปต่อที่ 0.5 0.53 0.54 เนี่ยแนวต้านสำคัญนะครับในส่วน XRP นะ ก็ต้องมาดูที่ตรงนี้นะถ้าทะลุได้ก็ ทำฐาน W นะ double นะตรงนี้ นี่ double double นะครับนะทะลุต่อไปนะครับนะเป้าต่อไปก็นี่เลย 0.8 ได้เลยนะในส่วน XRP นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็สั้นๆพอเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่ทันนะครับเนาะก็ใครอยากได้เหรียญไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับทาง Bybit ครับได้เป็น partner จาก Sniper Shot Crypto นะครับเนาะก็ใครสมัครผ่านลิงก์ใหม่นะจะได้รับฟรี 30 US แล้วก็ AirDrop อีก 25 US ไปทำกันได้นะฮะฟรีนะครับนะแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมวงล้อนะก็กิจกรรมวงล้อนี้ก็หมดเขตสิ้นเดือนนะครับ31นะ31 มีนานะครับเนาะสิ้นเดือนนี้นะครับเนาะแล้วก็มี สมัคร KYC Level 1 ได้รับ 1 ตั๋วในการหมุนวงล้อ แล้วก็ฝากเข้าไปเทรด 50 US นะครับนะจะได้รับฟรีอีก1ตั๋วนะลุ้นรับนะครับนะแล้วก็มีทำตามเงื่อนไขก็จะได้รับตั๋วเพิ่มในการหมุนวงล้อนะครับนะก็วันนี้เทรดกับ Bybit ไปด้วยแล้วก็ลุ้นรับรางวัลไปด้วยนะครับนะจะได้เพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสให้กับพวกเราไปด้วยนะครับเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็อีกตัวนะครับนะ อันนี้จะเป็นการ partner กับ Bitget นะครับนะ Bitget ก็เป็น partner ด้วยเช่นกันนะเนาะก็ผ่านลิงก์ Sniper Shot crypto ได้รับส่วนลด 40% เทรด future ก็ช่วยได้เยอะครับนะลดค่าใช้จ่ายในการเทรดแล้วก็ลุ้นรับอีก 605 US นะครับนะก็ลองไปทำกันได้สำหรับผู้ใช้ใหม่ แล้วก็อีกกิจกรรมได้ 2 เด้ง 3 เด้งเลยนะ ตอนนี้ก็คือฝากเข้าไปเทรด 100 USDT แล้วก็มีโอกาสเปิดแพ็คได้อีก 2 รายการครับลุ้นรับ 100 USDT นะฮะเพิ่มอีก 100 เลยนะ เออแล้วก็มีลุ้นรับ Lucky นะ Lucky Draw อีก 500 USDT นะก็ เพิ่มช่องทางเพิ่มโอกาสได้เยอะเลยนะครับเนาะก็ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับเนาะ